สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Sisu Road to Revenge เรื่องราวของอาชามีอดีตทหารฝีมือระดับพระกาฬที่ตัดสินใจเดินทางกลับมายังบ้านหลังเก่าของตัวเอง ก่อนที่เขาจะได้ค้นพบความจริง เกี่ยวกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของคนในครอบครัวของเขา เส้นทางการล้างแค้นอันแสนหฤโหดจึงได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิกประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ภาพยนตร์แอคชั่นประเภท One Man Army ก็ได้กลับมาฮิตติดกระแสอีกครั้งหนึ่งครับ ในที่นี้เนี่ยหมายถึงภาพยนตร์ที่มีตัวละครนำเป็นประเภทยอดนักรบ เชี่ยวชาญในการต่อสู้ และพร้อมจะสังหารเหยื่ออย่างไม่ลังเลนะครับ บุกตะลุยเดี่ยวแล้วก็เอาชนะคู่ต่อสู้นับสิบนับร้อยโดยไม่คณามือ ซึ่งเคยเป็นแนวทางสุดฮิตของฮอลลีวูดในยุคทองของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์และก็ซิลเวสเตอร์ สตอลโลนนั่นเองครับหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางเกลียวคลื่นดังกล่าวก็คือ Sisu ซึ่งออกฉายในปี 2022 โดยมาในคอนเซปต์จอห์นวิกในยุคสงครามโลก ด้วยความสูตรสำเร็จที่มุ่งเน้นในการมอบความบันเทิงเป็นหลักนะครับ จึงทำให้ Sisu ได้กลายมาเป็นภาพยนตร์ฮิต พร้อมกับสร้างแอคชั่นสไตล์ยอดนักบู๊วัยดึกมาประดับวงการได้อีกหนึ่งคนครับ จากเรื่องราวของการชิงทองคำในภาพยนตร์ภาคแรก Sisu Road to Revenge เลือกจะเจาะลึกไปยังเรื่องราวส่วนตัวของตัวละครมากขึ้น โดยการถ่ายทอดเส้นทางทวงแค้นอันแสนดุเดือดของอาชามีในการตามเก็บผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของครอบครัวของเขา แน่นอนครับว่าถ้าเราถามหาถึงความสดใหม่ หรือความสร้างสรรค์ในเชิงโครงเรื่อง Sisu Road to Revenge ไม่มีสิ่งนั้นให้อย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดถามว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่สนุกและก็บันเทิงหรือไม่คำตอบคือคำว่าใช่แบบตัวโตๆเลยครับ Sisu Road to Revenge เป็นภาพยนตร์ที่รู้ตัวเองดีครับว่ามันอยากจะเป็นอะไร และมันก็เลือกจะเดินหน้าตามแนวทางที่ตัวเองเป็นได้อย่างเต็มกำลัง นั่นคือการเป็นภาพยนตร์แอคชั่นป๊อปคอร์นแบบเต็มสูบ ที่พร้อมจะมอบความบันเทิงเบาสมอง และเสียงหัวเราะจากความเหนือจริงแบบสุดลิ่มทิ่มประตูครับ โดยวิธีการเล่าเรื่องของตัวหนัง ยังคงเป็นการแบ่งเรื่องราวออกเป็นหลายบทเหมือนกับหนังภาคแรก ซึ่งชื่อของแต่ละบทมันก็นับเป็นการบอกกับผู้ชมอย่างชัดเจนครับว่า ตัวละครนั้นกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับภัยอันตรายแบบไหน แม้มันจะฟังดูเป็นการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของตัวเองนะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าสิ่งที่ Sisu Road to Revenge เตรียมเอาไว้ให้นั้น มันมีมากกว่าแค่คำใบ้จากชื่อบทอย่างแน่นอน หากว่ากันในแง่ของเนื้อหา จากเส้นเรื่องที่มันมีน้อยอยู่แล้วในหนังภาคแรกเนี่ยภาพยนตร์ภาคนี้มันกลับยิ่งน้อยลงไปอีกครับกล่าวคือตัวหนังเนี่ยมีเนื้อหาเพียงแค่หลวมๆและไม่ได้ต้องการพาผู้ชมไปรู้จักกับตัวละครแวดล้อมในเชิงลึกมากมายนักการปรากฏตัวของพวกเขาเนี่ยเป็นเพียงการให้ข้อมูลกับผู้ชมครับว่าใครจะเป็นเหยื่อในการล่าสังหารของภาพยนตร์ภาคนี้ก็เท่านั้นเองครับขณะที่เรื่องราวของตัวละครหลักอย่างอาชามี่ได้ถูกสำรวจในสิ่งที่ภาพยนตร์ภาคแรกเปิดทางเอาไว้นั่นคือปมเรื่องครอบครัวที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับโดยพันธกิจหลักของตัวละครในภาคนี้คือการรื้อถอนบ้านหลังเดิมเพื่อจะนำมาประกอบสร้างขึ้นใหม่ในประเทศบ้านเกิดแม้มันจะฟังดูเป็นเรื่องที่ตลกไร้แก่นสารและเกินกำลังที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถทำได้นะครับแต่ Sisu Road to Revenge สามารถทำให้ความมุ่งมั่นของตัวละครมันกลายเป็นเรื่องที่ดูจริงจังแม้จะไม่ได้เป็นการสำรวจตัวตนอย่างลึกซึ้งแต่มันก็มากพอที่จะทำให้ผู้ชมนั้นเข้าใจถึงแรงผลักดันและก็จับต้องได้ถึงความเป็นมนุษย์ของตัวละครครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในการทำให้ผู้ชมเนี่ยพร้อมเอาใจช่วยและก็ร่วมเดิมพันไปกับการเดินทางของเขาครับทันทีที่ภาพยนตร์เริ่มติดเครื่อง Sisu Road to Revenge ก็ทำการเหยียบคันเร่งเพื่อจะอัดฉีดมหกรรมความบันเทิงที่ทั้งเดือดดาลและก็วินาศสันตโรแบบทะลุลิมิตที่สำคัญก็คือมันเป็นการเร่งเครื่องชนิดไม่มีการผ่อนเกียร์เลยครับหากไม่นับว่าตัวละครเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการกลับบ้านโครงเรื่องทั้งหมดของภาพยนตร์มันถูกออกแบบมาเพื่อจะร้อยเรียงฉากแอคชั่นของภาพยนตร์ให้ต่อเนื่องเป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้นครับซึ่งหากมองจากสิ่งที่ตัวหนังต้องการจะเป็นรวมถึงผลลัพธ์ที่ออกมาด้วยแล้วมันก็ไม่นับเป็นวิธีการที่ผิดหรือว่าล้มเหลวแต่อย่างใดเนื่องจากฉากแอคชั่นของตัวหนังนั้นมันถูกปรุงอย่างถึงเครื่องมีรสชาติจัดจ้านและก็อัดแน่นไปด้วยพลังงานที่มีชีวิตชีวาทุกฉากแอคชั่นของตัวหนังถูกขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นกว่าภาพยนตร์ภาคที่แล้วนำมาซึ่งความหลากหลายของยุทธวิธีในการต่อสู้ทั้งการบุกตะลุยเดี่ยวเพื่อจะสู้กับทหารทั้งกองทัพการเอาตัวรอดจากการไล่ล่าทางอากาศยานและก็ฉากขับรถไล่ล่าซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมยกให้เป็นฉากที่สนุกที่สุดของเรื่องเลยครับโดยแม้ว่าทุกสถานการณ์นั้นจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงจังแต่สิ่งที่ตัวหนังเลือกจะเป็นก็คือการแต่งเติมความเหนือจริงลงไปในทุกการต่อสู้และทำลายทุกความเป็นไปได้จากกฎของฟิสิกส์ลงอย่างไม่เหลือซากการได้เห็นรถถังตีลังกาข้ามชายแดนด้วยการจุดระเบิดหรือการที่ตัวละครนั้นถูกยิงจนกระสุนฝังอยู่ที่ใบหน้าโดยไม่รู้สึกเจ็บเลยเนี่ยมันจึงไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดแผกแตกต่างเมื่อมันเกิดขึ้นในโลกที่ตัวหนังสร้างขึ้นมาครับการเล่นใหญ่จนเหนือจริงของภาพยนตร์มันยังนำมาซึ่งเสียงหัวเราะโดยที่ทั้งตั้งใจและก็ไม่ตั้งใจ โดยเฉพาะเมื่อมันเกิดขึ้นจากการนองเลือดที่ไม่ได้เน้นความน่าหวาดกลัวของเหตุการณ์หากแต่เป็นการใส่สีตีไข่ด้วยการเพิ่มจำนวนเลือดเพื่อให้เหตุการณ์ตรงหน้านั้นมันห่างไกลจากความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดซึ่งเป็นกลิ่นอายที่ถูกหยิบยืมมาจากภาพยนตร์แนวเกรด B อย่างชัดเจนครับอย่างไรก็ตามอภิมหาความบันเทิงของภาพยนตร์นั้นมันก็แลกมากับเส้นเรื่องที่บางเฉียบจนแทบจะไร้มิติอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นครับว่าโครงเรื่องทั้งหมดของตัวหนังมันเป็นเพียงกระดูกสันหลังของฉากแอคชั่นของเรื่องเท่านั้นทางเชื่อมระหว่างฉากแอคชั่นแต่ละฉากเนี่ยมันจึงไม่ได้มีชั้นเชิงหรือว่าการพาเรื่องราวไปข้างหน้ามากนักยิ่งตัวละครไต่ระดับความเหนือมนุษย์มากขึ้นเท่าไหร่ทั้งเป้าหมายและจิตวิญญาณของตัวละครเนี่ยมันก็เริ่มเลือนลางลงไปมากขึ้นเท่านั้นครับจนเมื่อถึงจุดหนึ่งผู้ชมก็หลงลืมเป้าประสงค์ที่แท้จริงของตัวละครไปโดยไม่รู้ตัวขณะที่ฉากหลังในยุคสงครามโลกครั้งที่2มันก็ไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์ในเชิงของเนื้อหามากนักแม้ว่าตัวหนังเนี่ยมันจะมีการเปิดประเด็นเรื่องการแบ่งแยกดินแดนรวมไปถึงการพลัดถิ่นจากสงครามอยู่บ้างแต่โดยหลักแล้วความเป็นสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันถูกใช้เพื่อจะเปลี่ยนบรรยากาศของเรื่องเพื่อไม่ให้ตัวเองเดินทับรอยกับหนังแนวเดียวกันในยุคสมัยนี้มากกว่าครับขณะที่ฉากแอคชั่นแม้มันจะทำได้ดีกับความวินาศสันตโรและการระเบิดภูเขาเผากระท่อมแต่ตัวหนังกลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในแง่ของการสร้างฉากแอคชั่นแบบประชิดตัวซึ่งไม่เพียงแต่จะไม่มีศิลปะการต่อสู้ที่สวยงามแล้วนะครับทุกอย่างยังดูราคาถูกและไม่ได้ถูกปั้นขึ้นมาโดยคนที่เชี่ยวชาญด้านนี้อย่างแท้จริงครับโดยสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่อง Sisu Road to Revenge เป็นผลงานที่เติบโตขึ้นจากภาคแรกอย่างชัดเจนทั้งในแง่ของสไตล์การเล่าเรื่องสเกลของฉากแอคชั่นและการบริหารความต้องการของผู้ชมครับแม้จะไม่ได้เป็นผลงานที่สร้างสรรค์หรือว่านำเสนอสิ่งใหม่แต่สิ่งที่ตัวหนังมีให้อย่างแน่นอนก็คือความบ้าระห่ำชนิดขำท้องแข็งและฉากแอคชั่นที่ปูพรมถล่มแหลกตั้งแต่ต้นจนจบผสมผสานด้วยกลิ่นอายของหนังเค้าเกรด B จนออกมาเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์แนว One Man Army ที่ดูเพลินจนลืมเวลาครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Sisu Road to Revenge ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความเจ็บปวดจากสงครามและการพยายามปกป้องความทรงจำแม้ว่าเนื้อหาโดยรวมของตัวหนังจะแทบไม่มีอะไรให้วิเคราะห์ถอดความและหมายมั่นปั้นมือในการเป็นภาพยนตร์แอคชั่นล้างแค้นแบบเต็มสูบแต่อย่างน้อยที่สุดตัวหนังก็ได้นำเสนอผลพวงอันโหดร้ายที่เกิดขึ้นจากสงครามให้ผู้ชมได้เล็งเห็นอย่างชัดเจนครับโดยตัวหนังได้พาผู้ชมย้อนเวลากลับไปในปี 1946 ในช่วงที่สงครามโลกครั้งที่ 2 เพิ่งจะจบลงหมาดๆพรมแดนของประเทศฟินแลนด์ราว 10% เนี่ยต้องถูกยกให้เป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตจึงทำให้มีชาวฟินแลนด์หลายแสนคนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นภายในชั่วข้ามคืนส่งผลให้ประชากรชาวฟินแลนด์จำนวนมากได้ถูกกวาดล้างและถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของอาชามีซึ่งตั้งรกรากอยู่ในดินแดนที่ถูกยกให้กับสหภาพโซเวียตทั้งภรรยาและก็ลูกชายทั้งสองคนของเขา เป็นเหยื่อจากการถูกกวาดล้างจนเหี้ยน ความปรารถนาเดียวที่หลงเหลืออยู่ของอาทามี่คือการนำบ้านหลังเดียวของเขากลับมายังประเทศฟินแลนด์ให้ได้อีกครั้งครับ ด้วยเป้าประสงค์ดังกล่าวทำให้อาทามี่ยอมเอาหัวของตัวเองไปวางบนเขียง ด้วยการเดินทางข้ามพรมแดนจากประเทศฟินแลนด์ไปยังโซเวียต สถานที่ซึ่งเขาเนี่ยถูกขึ้นบัญชีดำโดยกองทัพ เนื่องจากเขาคือทหารยอดฝีมือที่เคยสังหารกองกำลังฝั่งโซเวียตไปมากกว่า 300 คนทีเดียวครับ แม้จะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องตกเป็นเป้า แต่เขาก็ยอมเสี่ยงตายเพื่อจะกลับไปยังบ้านเกิด ก่อนที่จะรื้อถอนบ้านหลังนั้นอย่างพิถีพิถัน เพื่อจะขนวัสดุทุกอย่างกลับไปยังประเทศฟินแลนด์ และก็สร้างบ้านหลังเดิมกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แม้จะฟังดูเป็นเรื่องที่ละเมอเพ้อพก และเป็นการกระทำที่ไร้สาระนะครับ แต่ในมุมหนึ่งความมุ่งมั่นทุ่มเทของอาชามี่เนี่ยก็ได้สะท้อนถึงความสิ้นหวังและไร้ที่ยึดเกาะของคนพลัดถิ่นที่ต้องการอะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวเองนั้น สามารถหวนระลึกถึงบ้านที่จากมา นอกจากนี้บ้านของอาชามี่เนี่ยยังเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงครอบครัว ซึ่งถูกเปลี่ยนสถานะให้หลงเหลือเพียงความทรงจำเพราะพิษร้ายจากสงครามโลกนั่นเองครับ การสร้างบ้านหลังเดิมขึ้นมาใหม่ของอาชามี่มันจึงเป็นดั่งการสร้างอนุสรณ์สถาน เพื่อให้เกียรติต่อความทรงจำของตัวเขาเอง แม้กระทั่งวายร้ายอย่างเยเกอร์ดรากูนอฟเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนถึงความโหดร้ายของสงครามด้วยเช่นกัน จะด้วยการที่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้นำในการกวาดล้างชาวฟินแลนด์ออกจากพื้นที่ชายแดนของสหภาพโซเวียตก็ดี รวมถึงการที่ตัวเขาเองเนี่ยต้องตกอยู่ในสถานะเสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล เพราะว่าหลังจากที่เสร็จภารกิจ เยเกอร์ดรากูนอฟก็ได้ถูกกองทัพสั่งคุมขังเดี่ยวในคุกมืด เพื่อจะปกปิดร่องรอยและคราบเลือดจากการกวาดล้างผู้บริสุทธิ์อย่างไร้เมตตาของเขานั่นเองครับ ประเด็นของตัวหนังสามารถสะท้อนออกมาถึงสังคมในโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในสังคมยุคปัจจุบันที่มันอุดมไปด้วยสงครามและความขัดแย้งนำมาซึ่งจำนวนของผู้พลัดถิ่นและผู้ลี้ภัยจากสงครามเป็นจำนวนมาก ที่ไม่เพียงแต่จำต้องจากบ้านเกิดเท่านั้น หากแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่หลงเหลือบ้านให้กลับไปด้วยซ้ำ เมื่อมองจากมุมนี้ สิ่งที่ภาพยนตร์เรื่อง Sisu Road to Revenge นำเสนอ จึงไม่ใช่แค่ฉากหลังของการล้างแค้นเพียงอย่างเดียว หากแต่ยังเป็นภาพสะท้อนถึงผลกระทบของสงคราม ซึ่งก็ยังคงเป็นภาพที่อยู่เหนือกาลเวลาเสมอ และตอกย้ำอย่างหนักแน่นครับว่า สงครามนั้นไม่เคยเป็นคำตอบสำหรับสันติภาพที่แท้จริง เพราะชัยชนะที่ได้มานั้นมันไม่มีความหมายเลย หากมันต้องแลกมากับคราบเลือดและชีวิตของผู้บริสุทธิ์ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ